ครับอ่าหวัดดีอาจารย์สมปองครับ
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้ผมประสบจู่ซังนะครับถึงตัวแทนของบริษัทสตาร์เทน
ครับผม
ที่ได้มาแนะนำสินค้าโพลิเมอร์ พลัสกับไบโอบาลานสินค้าตัวเนี้ย
ครับ
บ้านปลื้มมั้งอาจารย์สมปอง
เอ
ส่วนอย่างนี้ส่วนส่วนปาล์มส่วนปาล์มนี้ของอาจารย์
อ วันนี้นะครับผมเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่า สินค้าของสตาร์เทนนี่สุดยอด
ครับ
ไม่มีการหมกเม็ดไม่มีการต้มกันนะครับ
ครับ อ๋อเนี่ยเตรียมจุดด้วยกันอาจารย์
นี่ อะไรครับ
เตรียมเตรียมสำหรับนั้นอาจารย์ปิดชีดผ่อนเองกันเนี่ยนี่
ครับผม เอ่อผมจะแจ้งให้ทราบเป็นนิดหนึ่งครับวันที่หกมิถุนา
อ๋อ ครับ
ครั้งที่หนึ่งชีดอันนี้ครับ
ครับ ชีด
เอ่อโพลิเมอร์ พลัสและกับผสมกับไบโอบาลาน
เอาย่อมเอาตัวนี้มาตั้งบนต้นปาล์มเลยนะ
สองตัว ยางละหนึ่งฟ้า
ครับอย่างหนึ่งกว่า
ใส่น้ำยี่สิบลิตรใส่ทั้งนี้นะครับ
ครับครับ
ใส่ทั้งนี้แล้วก็ฉีด ฉีดลงดินเพื่อ
ครับ
ระเบิดหน้าดิน นะครับ
อ๋อ
ซึ่งที่นี่
ครับ
เเราฉีดตามสีเขียวๆนะครับเพราะมันเป็นซื้อที่นำไป
ครับ
สร้างโคลโรฟิลอยู่แล้วอย่างสีเขียวนะครับ
ครับครับ
เป็นทางเดินของอาหาร
อืม
นะครับ เมื่อชายวันที่หกมิถุนาครั้งที่หนึ่ง
ครับ
ครั้งที่สองฉีดอีกครั้งหนึ่งหนึ่งคือวันที่สิบสี่มิถุนา
อ๋องั้นกลางตีสอง
ครับครั้งที่สามฉีดเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนา
ครับอืม
และก็หยุดไปหนึ่งเดือน
ครับ
นะครับไม่ได้ฉีดต่อ
เออผมถามนิดหนึ่งอาจารย์สมปองกับส่วนปาล์มของอาจารย์ตรงนี้จำนวนกี่ไร่ครับ
ก็แรก เอ่อตั้งมัดรอยห้าสิบสามตอนครับ
ร้อยห้าสิบสามตอนนะ
แต่ไม่ได้พ้นทุกตอนนะครับเพราะว่ามันอยู่บางแสงอยู่บางไม่บางเรารู้นะปามนี่ครับ ปกติถ้าตอนใดบางแสงนี่ลูกจะออก เอ่อไม่ค่อยดีนะครับ
อ๋อต้องแสดงว่าปาล์มมันต้องการเร่ง
แสงสูงครับ
ครับอืม
เอ่อถึงที่นี่ ไอ้แล่นะครับ
ครับเนี่ยเนี่ย
เนี่ยไม่ใช่กล้องลอกกัน แต่ละลายนะ
อ๋อนี่ ยอหมอนั้นมาตั้งตั้งบนนี้เลยนะ
ครับ เมื่อวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมนะท่านท่านลองเล่นนะ
ครับอ๋ออ่าอ๋อโอเค
อ่าลองเล่นนะครับ ยี่สิบสามกรกฎาคมเนี่ย
อ๋อนี่ตัวใบก็อยากสลิป
กับสลิดกล้องจริงกับ
การจำหน่ายปาล์ม
กับไปค่ายที่ลานเทศและโนด
อืม
น้ำนักสุติออกรอยออกสิบกิโล
อ๋อนี่ตัวเล็กครับตัวเล็กก็เห็นชัดเลย
ครับ
อ่าหกร้อยหกสิบกิโลตอนนั้นราคากิโลแต่ได้อาจารย์
โลห้าบาทกับโลห้าบาท
อ๋อเดี๋ยวผมก็ใต้คลิปไปเห็นกับตัวเนี้ยฮัลโหลอ่าโอเคได้จำนวนหกร้อย
เป็นเงินเท่าไหร่นี่ ครับ หกสิบกิโลครับ
หกร้อยหกสิบกิโลอ่า
ที่นี่เรียกว่านี่ผมว่าความจริงผมว่าตั้งใจว่าเชิญคุณประสบกันมา
ครับ
วันนี้แล้วครับแต่เรียกว่านี่
อ๋อ
คุณกระเซ็มลอยถุงมาตัดเสียก่อน
อ๋อ อ๋อคน
ผมไปตันแล่
คนเกแตงปาล์มก็อาจารย์
เพื่อแต่งปานอยู่
ก็แคบตัดที่คน
ครับตัดเสียก่อนเสียดายจังไหมลายแดงแดงทุกเต็มหมด
อ๋อไม่ปลื้อไม่ปลื้อครับ อ๋อไม่ปลื้อ
แรกว่าแกก็
ไป
มาตัดแล้วหมายผมแรกคืน
ตัด อ๋อตึงกันแล้วไปค่ายไหนเสียวนี้
วันนี้วันที่สิบเจ็ดวันนี้สิบแปดนะครับแรกคืนสิบเจ็ด
สิบแปดครับ ครับ
สิงหา
ครับ
วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมขายไปหกร้อยหกสิบกิโล
ครับ
ถึงแรกว่านี่คือวันที่สิบเจ็ดสิงหา
อ่าเนี่ยถึงอ่ะ
ไม่ถึงเดือนนะครับ
ครับอ๋อตัวเล็ก
พันสองร้อยสิบห้ากิโล
โอ้โห เพิ่มขึ้นเลย
นะครับ เพิ่มขึ้นเท่าตัวครับ
เก้าตัวอืม
เท่าตัวเราเที่ยวร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกันนั่นเนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เอาเอ็นเลยเนี่ยครับผมผมผมจะโพสไปในไอ้ไอ้เล่กับตนไอ้เล่โลกนะ
ครับ เนี่ยครับ ไอ้เลยลูกนี้นะครับเห็นไหมมันเหมือนยักษ์เลย
เออนี่กับ
Amazing เลยนะเรื่องนี้นะครับ
อาเบซิ่งเลย เนี่ยผมไอ้ไอ้เล่กับโลกแต่มันดก
อันนี้ไม่อย่าไปครับ ผมติดใจไปทำธุรกิจแล้ว
นะครับ โลกมัน มันโลกแต่มันใหญ่ออกมาครับ
เออ ครับ
จะสังเกตไว้นะสังเกตเห็นชัดเลยเวลาโลกใหญ่ต่างปามมันจะอ้อย
เสียดายเลยว่าแต่ตาลูกมากนะครับไอ้แต่มันโลก้เตะทุกแล้ว
พอมันแบ่งโลกนะ โอ มันอลังการ
ครับ
ถ้าบอกแร่งเหลาเฉยๆไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อแต่เป็นไปแล้ว
แต่ณวันนี้ทุกเชื่อเพราะความเป็นจริง
ครับ
นะครับ
ครั้งหน้าคุณตัดบอกว่า
นี่
จะได้ไม่ต่ำกว่าพันแปดร้อยโลนะ
โอ้โห
ขนาดเลยแล้วครับ
ใช่ครั้งแรกอาจารย์เธอไปกี่ปองเลย
เอ่อครั้งที่หนึ่ง เข้ามาชีดอันเดียวมันไม่ได้ซื้อแล้ว
อืม
แต่ว่าพอพอชีดกับผมก็ทดลองทุกเรื่องนะครับ
ครับ
ซื้อมาซ่องปอง
อืม
เนี่ยไอ้ซ่องปองนี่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 ที่กับ
อืมเนี่ยเนี่ยต้องปองนี่นะติดต้องนะต่อไป
ไบโอเนี่ยครับ เอ่อ
<laughs> เออ
โพลิเมอร์ พลัส
โพลิเบอร์พลัสกับ
ขวดเกี้ยว
เออว่าสีเขียว
นะครับ วารีเกี้ยว
อ่าแล้วก็
แล้วก็ไบโอบาลาน
อ๋อว่าสีแดง
สีส้ม
สีส้มสีส้มก็แสดงก็ชุดคู่ขวัญ
ฟ้าสีแดง ครับอันนี้เรียกจุดกูกัน
โอ้ได้คู่นี้
ผมอยากเชิญชวนเลยครับทุกฐานนี่ชายนะครับคุมเลย
อืม
นี่ยังอีกตัวไม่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 ครบวงจรที่นี้
อืมอืม
คุด
อ๋อเราเรายังมีปุ๋ยอยู่
ปุ๋ยฟอง ครับปุ๋ยฟังอยู่ได้หกเดือนนะครับ
ปุ๋ย กับ
ชายตอนหนึ่งประมาณ
อืม
โลหนึ่งฐานเอง
ตอนโลตามมันเองกับใจน้อยกับใจน้อย
นะครับ ชายน้อยมา
เพราะมันเป็นปุ๋ยอินทรีย์ล้วนๆเราไม่มีเนื้อดิน
ครับ
นะใจน้อยแล้วอยู่ได้นาน
ครับ
เปิดได้กินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะ
เออเลยถึงวิธีนี่นี่ผมจะ เรียกว่าเขาตัดไปเสียแล้วเสียดายไม่ไม่ตันฐานไม่ตันมา
อืมผม
ถึงทีนี้วันนี้ผมที่ลาว
อ๋อวันนี้
ลองเล่
วันนี้กรอบชีดแล้ว
ครับแต่ว่าปุ๋ยนี่ยังไม่ได้ใส่ที่นะฝนจะไม่ตกตอนนี้
อ๋อ ครับมันเราวันนี้มัน รัฐบาลบอกว่าภัยพิบัติแรงเลยนะครับ
แรงแล้ว
แปดอำเภอแล้ว แต่เรายังมีโอกาสที่ช่วยได้เพราะของเราเนี่ยคือมันเป็นสารโพลิเบอร์พลัสและสารไบโอบาลานตัวเนี้ยช่วยได้อย่างน้อยที่สุดเพื่อจะได้รับสารอาหารนี้นะเพราะนั้นอาจารย์สมปองดิฉันแม่กับวันนี้
โอ้สุดยอดเลยครับ
สุดยอด
แล้วแล้วเลยตอนนั้นไม่ใช่นั่นนั่นภาพ
เอา
ดูแต่ก็ดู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 
เอาเอาแหละตอนนี้
ไล่รอบข้อเลย
นี่เทียมเลยอาจารย์สมปองแกไม่ใช่สร้างภาพนะครับแต่อาจารย์สมปองแกแกเป็นคนที่ชอบในเรื่องป่าเกษตร
ไล่รอบข้อเลยเลยนะ นี่นี่ แต่ออกมาไม่นี่ผมเขียอะไรเลยหนึ่งสองสามไล่รอบข้อ
อืม ไล่เราก็เอาแหละตอนนี้
เดิน สถานจะเดินเวียนเลยรอบข้อจริงไหม
อืม เอาเลยเราก็เลยครับไอ้เลยผมจะ
เออมาเดินแล่หมดเลยรอบข้อดูไหม
ไอ้ไอ้ไอ้ทุกคนที่ได้เห็นตัวนี้นะครับว่าลูกมันดก
ครับ
ตุกทางเลยเป็น
สินค้าเขาไม่แพงนะครับกินแรกขวดที่เราการซิบนี่
เออเออนี่แหละ
คุ้มค่า
โอ
คุ้ม้เลยแหละ
นะครับเนี่ยผมจะเป็นแลนนี่ตอนนี้นะตอนเดียว
อ่าตอนเดียวกับตอนนี้ตอนเดียวเรียนเรียนใต้เลยไม่ใช่ผมบอกเลยร้อยปันนี้ที่
เออเป็นทุกทางเลย
Amazing เลยแหละ
อ่าเมติ้งเลยโอ้โห มาวันนี้ครับบอกว่ามัน ถ้าว่าแรงบอกเปือนเฉยๆ ไม่มีหลักฐานในชัดนะ
ครับ
มันก็แย่กว่า
เราครับ
เลือดเชื้อ
อันนี้ไม่ใช่การโฆษณาแต่ว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ในรู้ตัวกันนี้
อ๋อประชาธรรมันบอกให้รู้
ครับ
ไม่นานบาง